ความยาก ในการสนทนาธรรม การสนทนาธรรมนี่ยากจริงๆ เมื่อก่อนนี้ ยังไม่ได้อ่านมงคล38พอศึกษาธรรมะรู้พอศึกษาธรรมะพอรู้มั่งว่าอะไรเป็นอะไร ก็ชอบไปคุยธรรมะกับคนโน้นคนนี้ก็อยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมนั่นแหละไม่ใช่อวดเก่งอวดอะไร แต่ว่าไปคุยทีไร มักจะ ไม่ได้ผลอย่างที่ต้องการ มักจะไปขัดคอกันเสียมั่ง มักจะไป ถ้าไม่ขัดคอก็ต้องไป รำคาญฟังเขาพูดมั่ง ถ้าในทำนองกลับกันเขาก็คงรำคาญเราเต็มประดาเหมือนกันนั่นแหละ มันคงไม่ได้เรื่องพอๆกัน เพราะว่า ไม่ได้ทราบกฎเกณฑ์เหล่านี้มาก่อน ถ้าได้ทราบกฎเกณฑ์ในสิ่งเหล่านี้มาก่อนแล้วก็ ก็คงไม่ต้อง <laughs> เดือดร้อนใจเหมือนสมัยโน้นนะ ความยากในการแสดงในการสนทนาธรรม คืออันที่หนึ่ง คู่สนทนา ต้องพูดเป็น ท่านใช้คำว่าต้องพูดเป็นไอ้คำว่าพูดเป็นในที่นี้เนี่ย ไม่ใช่พูดเป็นแบบ นักโฆษณาไม่ใช่พูดเป็นแบบ ทั่วๆไป แต่ว่าพูดธรรมะเป็น ซึ่งคนที่จะพูดธรรมะเป็นได้นะ ภาษาพระเราใช้กันไหมละในมงคลต้นๆมงคลที่10ว่า มีวาจาสุภาษิต คนที่จะพูดธรรมะได้แล้วก็ ต้องพูดวาจาสุภาษิต ไม่ใช่ทุภาษิตถ้าทุภาษิตแล้วเลิกกัน พูดวาจาสุภาษิตเป็นไง จากมงคลที่10พอจะจำได้ไหม ตั้งแต่หนึ่งนะ พูดให้ถูกตามกาลเทศะพูดให้ถูกตามกาลอันที่สองพูดเรื่องที่พูดต้องพูดจริง พูดธรรมะนี่มีข้อแม้เลย ว่าอย่าเอาใจเอาถูกต้องเป็นใหญ่ไม่ใช่เอาถูกใจ คนส่วนมากเนี่ยในโลกนี้ชอบให้เขาชม แต่ว่าจะสนทนาธรรมกันแล้วไปนั่งชมอยู่เดี๋ยวก็บ้าเลยกันทั้งคู่แหละ เอาคุณก็เก่งใช่ใช่ฉันก็เก่งเก่งไปเก่งมา <laughs> เดี๋ยวเถอะ จับส่งโรงพยาบาลประสาททั้งคู่เลย ไม่ใช่ คนที่จะสนทนาธรรม ต้องเอาความถูกต้องเป็นใหญ่ ไม่ใช่ถูกใจเป็นใหญ่ เพราะเดี๋ยวนี้สนทนาธรรมกันไม่เป็น แม้พระต่อพระก็เถอะคุยกันไปคุยกันมาไปถึงก็ไปยกยอองค์นั้นเป็นอรหันต์องค์นั้นองค์นั้นนี่ถ้าพื้นภูมิตัวเองไม่แน่นก็ถ้าเราจะเป็นอรหันต์จริงๆอ๋อตอนนี้เขารู้ใจว่าเราเป็นอรหันต์งั้นองค์นั้นก็เป็นอรหันต์ด้วยที่นั่นน่ะคู่สนทนาเราน่ะ เลยเดี๋ยวนี้มีอรหันต์เกลอเมืองเลย ระวัง ไปเจอมาพอสมควรเขาว่าองค์นั้นอรหันต์องค์นี้อรหันต์ อรหันต์หรืออรหมุนว่า <laughs> ไปดูสิ เราอยากจะไปเจอพระอรหันต์ไปเจอที่ไรอรหมุนทุกทีเลย ไม่ใช่หันหมุนชิบ นี่เป็นอย่างนี้ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเพราะคู่สนทนา ก็พอยังมีภูมิอยู่หรอก แต่ว่าไม่เอาความถูกต้องเป็นใหญ่ เอาแต่ถูกใจเป็นใหญ่ยอกันไปยอกันมา เฮ้อเดี๋ยวได้บ้าด้วยกันทั้งคู่เราอย่าไปเป็นกันนะ คนที่จะพูดวาจาสุภาษิตซึ่งมีองค์ประกอบยังไงบ้างหนึ่งพูดถูกต้องตามกาล สอง เรื่องที่พูดนั้นต้องเป็นเรื่องจริง เรื่องจริงๆเลยโกหกก็ไม่ใช้ไม่ได้นะเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงสาม พูดด้วย ถ้อยคำที่ไพเราะ สี่พูดด้วยจิตเมตตานี่ยกตัวอย่าง มีจิตเมตตาแล้วจึงพูดไป ที่นี้ ถ้า ผู้พูด ไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้ฝึกพูดวาจาสุภาษิตมาก่อนอย่างนี้ ไปสนทนาธรรมกันเข้าเมื่อไหร่ แม้ว่าเรื่องที่เราพูดนั้นเป็นเรื่องที่เรารู้จริงแล้วเราก็พูดไปจริงๆแต่ว่ามันไม่เพราะนี่นะ มันไม่เพราะเท่านั้นแหละเดี๋ยวก็เกิดเรื่องเดี๋ยวก็ ผูกใจเจ็บกันสนทนาธรรมกันได้สองสามคำกลายเป็นสนทนาอธรรมไป แล้วก็ยกตัวข่มท่านกันหรือไม่งั้นก็ยกสำนักมาอวดกัน ถึงฉันไม่เก่งแต่อาจารย์ฉันเก่งนะ ก็คงจะต้องจูงมือกันเข้าโรงพยาบาลประสาทด้วยกันทั้งคู่ ความยากของการในการสนทนาธรรมก็คืออันที่หนึ่งเนี่ย ต้องคู่สนทนาเนี่ย คู่สนทนาจะต้อง ใช้วาจาสุภาษิตเป็น ซึ่งการที่ใครจะใช้วาจาสุภาษิตเป็นน่ะ จะต้องเป็นคนที่มีภูมินะจะต้องศึกษามาก เป็นพหูสูตรพอสมควรทีเดียวศึกษามามาก แล้วก็พูดเป็นอันจึงจะใช้ได้ อันที่สอง แล้วต้องฟังธรรมเป็นต้องรู้จักฟังด้วยนะ อันแรกนะคู่สนทนาต้องพูดเป็น อันที่สองคู่สนทนาเนี่ยต้องฟังเป็น คนเวลาเราฟังเนี่ย มันยากยังไง ยากตรงในกรณีที่หนึ่งนะ มันยากจะควบคุมใจให้อยากฟังธรรมะ อันนี้ยากนะ ระหว่างไปฟังธรรมะกับไปฟังละครฟังยี่เกนะไอ้ละครไอ้ยี่เกนะ ไอ้หนังนะ ไอ้ดนตรีนะ มันน่าฟังมันชวนให้สนุกกว่าฟังธรรมะ เพราะฉะนั้น การที่จะฟังธรรมเนี่ย มันต้องใช้การควบคุมใจใช้การบังคับใจพอสมควร มันเป็นของยาก อันที่สอง ยากที่จะยอมรับธรรมะ นะ อันแรกนะ ยากจะควบคุมใจ ให้อยากฟังธรรม ไปชวนใครชวนไปวัดก็ชวนไปดูหนังเนี่ย เฮ้อ ร้อยก็ทั้งร้อยบอกก็ชวนดูหนังป่ะนี่มีตั๋วฟรีเรียบร้อยแล้ว ทันทีเลย จากเนี่ยมีตั๋วฟรี ไปดูหนังเรียบร้อยแล้วโปรแกรมนั้นโปรแกรมนั้นก็บอกว่านี่ จะไปวัดแม่ รถฉันเตรียมพร้อมแล้วพร้อมจะไปส่งคุณที่วัดเลย เอางี้ก็แล้วกันไปดูหนังเสร็จแล้วค่อยไป <laughs> นี่ขนาดเกรงใจแล้วนะ ทำไมงั้นล่ะสบาย พอไปดูหนังฉิบไปดูคอนเสิร์ตฉิบ ไปหมด อันทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะก็เพราะว่าการฟังธรรมเนี่ยมันมีเรื่องยากอยู่สองอัน หนึ่งยากที่จะควบคุมใจให้พอใจในการฟังธรรม อันที่สอง ยากที่จะยอมรับธรรมะนั้นๆ เพราะว่า ยากที่จะยอมรับธรรมะนั้นๆที่ได้ยินน่ะให้เข้าไปสู่ใจเพราะอะไรเพราะแต่ละคนเนี่ย มันมีกิเลสอยู่ในตัวทั้งนั้นยกตัวอย่าง พอมาถึงพระพูดเรื่อง เรื่องการเป็นคนหัวดื้อนี่ไม่ดีป้าโทแล้วที่นั่งอยู่นี่ใครมันไม่ดื้อบ้างล่ะเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย มันก็ดื้อๆด้วยกันมาทางนั้นนะ เพราะนี่ไอการไม่รักษาศีลมันไม่ดีนะมันต้องรักษาศีลนะ ตั้งแต่เช้ามาก็โกหกมาบ้างแล้วแหละ ตั้งแต่ตื่นนอนก็บี้มดตบยุงมาแล้วแหละ ศีลมันพร่องมาตลอดเวลา พอมาฟังธรรมะเข้ามันก็กลายเป็นเรื่องฝืนนิสัยที่ยากที่เราจะยอมรับธรรมะเข้าไป เพราะว่า มันมาขัดกับกิเลสในตัวเรา มันมีความยากอยู่อย่างนี้ถึงสองอย่างเพราะฉะนั้น การที่จะหาคนฟังธรรมเป็นน่ะ ไม่ง่ายเหมือนคิด ฟังเรื่องดูหนังเรื่องละครเรื่องวิชาการ พอหาคนฟังเป็นอย่างเงี้ยง่าย แต่หาคนฟังธรรมะเป็น ยาก เพราะว่าธรรมะแต่ละข้อเลย มันมีแต่พอได้ฟังทีไรแล้วมันก็แปลบเข้าหัวใจทุกที ถามว่าคุณ มงคลที่หนึ่งห้ามคบคนพาลคุณมีเชื้อพาลในตัวบ้างหรือเปล่า เชื้อพาลเป็นไงมันมีอาการนี้แม้พูดดีๆก็โกรธมันไม่ชอบวินัย มันชอบชักชวนเข้าไปในทางที่ผิด มัน แม้รู้ว่าดีหรอกแต่ว่า มันไม่ถูกใจเลยมันไม่อยากทำนี่คือลักษณะของคนพาล หรือชอบทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระของตัวพอมาพูดแค่นี้ลักษณะของคนพาลว่ามีอย่างนี้ ถามตัวเองว่าเรามีมั้งไหมไอ้เชื้อพันเนี่ย ชอบผิดผิดมีมั้งไหม เอ๊ะไม่มีนะ เรานี่ดีนะคงจะเป็นบัณฑิต แล้ว <laughs> เราชอบวินัยไหม เอ๊ะบางทีก็ชอบนะบางทีก็ไม่ชอบ ไอ้บางทีไหนที่ไม่ชอบอีทีจะข้ามถนนนะหาทางม้าลายมาเจอเอาตรงนี้เหรอวะ <laughs> นั่นแหละไอ้ตอนนั้นละพาลแล้วแหละ ไอ้เชื้อพาลมันก็มีอยู่ในตัวพอพูดเรื่องคนพาลนะไอ้พาลก็มีอยู่ในตัวเหมือนกัน พอพูดถึงเรื่องการเป็นคน ว่าง่ายสอนง่ายถามตัวเองนี่ว่าง่ายสอนง่ายไหม เฮ้ยเราก็คนดีนะว่าง่ายสอนง่ายนะแน่นะแน่เคยเถียงกับแม่ไหมก็เคยเหมือนกันแหละนั่นแหละไอ้ดื้อ แต่ละข้อแต่ละเรื่องเราก็เราจะ มันเหมือนสะกิดแผล ฟังธรรมะแล้วฟังธรรมะนี่เหมือนอย่างกับโดนสะกิดแผลอยู่เป็นประจำเลยมันเลยไม่ค่อยอยากมีใครมาฟัง อุตส่าห์มาถึงวัดมาถึงศาลาวัดบางที ศาลาโล่งๆนี่แหละไม่นั่งหรอกข้างหน้าขอชิงไปนั่งข้างท้ายก่อน หรือไม่งั้นดีไม่ดีขอไปนั่งโคนไม้ส่งไปเลย ไม่งั้นมันสะกิดใจมากไป ที่นี้ ความยากในการสนทนาธรรมนะอันที่หนึ่งยากเพราะว่าคู่สนทนาเนี่ยจะต้องพูดเป็น อันที่สองยากเพราะคู่สนทนาเนี่ยต้องฟังธรรมเป็น แล้วก็อันที่สาม คู่สนทนาเนี่ย ต้องสนทนาเป็น คู่สนทนา จะต้องสนทนาเป็น คนที่จะสนทนาเป็นเนี่ยนะเอาละไม่ว่าทางโลกทางธรรม คนที่จะพูดกับใครให้ได้ความรู้ได้ปัญญาแล้วก็ มันจะต้องเพาะนิสัยนะ อยู่ดีๆเนี่ย จริงอยู่หรอกทุกคนเนี่ยมันก็พูดเป็นในกันทางนั้นแหละ แต่ว่าพูดให้เกิดปัญญาเนี่ย พูดให้เกิดปัญญาเนี่ยทำได้ไม่กี่คน อย่างที่เขาว่าอย่างนี้ บางคนนะ มันพูดได้ทั้ง5ภาษา6ภาษา ภาษาไทยก็ได้ภาษาจีนก็ได้อังกฤษก็ได้สเปนก็ได้ อิตาลีก็ได้รัสเซียก็ได้เยอรมันก็ได้ฝรั่งเศสก็ได้โอ้โหมันได้ตั้ง 7-8 ภาษาเนี่ย แต่ว่ามันพูดภาษาคนไม่เป็น <laughs> มันพูดได้หลายภาษาแต่ว่ายกเว้นภาษาคน พูดทีไรเดี๋ยวได้โดนเตะกลับมาทุกทีเลย ไอ้คนที่จะสนทนากับเขาเป็นเนี่ย มันจะต้องมีคุณธรรมอะไรมั่ง เมื่อกี้เราว่าแล้ว ต้องมี วาจาสุภาษิต ยังไม่พอนะ ต้อง มีคารวะธรรมเรื่องของความเคารพเราพูดมาแล้ว คนที่มีความเคารพเนี่ยคือคนยังไง คือคนที่พยายามจะจ้อง จับดี ไม่ใช่จับผิด จับถูก คนบางประเภทไปถึงไหน จะพูดกับใครจะไปถึงไหนครับสมมุติมาถึงวัดนี้ ปราดมาเราจะจ้องจับผิดดูในวัดเนี่ยมีอะไรผิดมั้ง นี่พวก อีกพวกนึงมาเข้ามาในวัดปั๊บเอ๊ะในวัดเนี่ยมีอะไรดีมีอะไรถูกมั่งมองปราดจะหา คนที่จะสนทนาธรรมได้ดีจะต้องเป็นประเภทที่จับถูกหรือจับดี เพราะว่า เป็นผู้ที่เพราะว่าคนเราเนี่ย ถ้าจะหาเรื่องด่ากัน มันก็มีเรื่องด่าได้ ถ้าจะมีเอาชมกันมันก็มีเรื่องจะชมได้ไอ้ของอย่างเดียวกันนี่แหละ ขออภัยแม้อุจจาระนี่แหละ ถ้าจะชมกันมันก็ชมได้แม้อุจจาระนี่ดีนะ นี่ถ้าขาดอุจจาระถ้าเราไม่มีปุ๋ยออร์แกนิกอย่างเงี้ยผักไม่เราไม่ได้กินผักงามๆกันหรอกนี่ชม ถ้าจะด่ากันนะอุ้ยมันเหม็นตลบเลยพอเจ้าพระคุณเอ้ยมันก็ว่ากันไปได้ เพราะ ไอ้นักพูดบางคนมันพูดจนกระทั่งว่า อุจจาระเนี่ย มีค่ากว่าทองคำนะมันพูดได้เหมือนกันไอ้พูดเก่งๆนี่ แต่ว่า เอาเถอะมันจะพูดยังไงก็ตาม คนที่จะสนทนาธรรมได้จะต้องเพาะนิสัยขึ้นมาอันจับถูก หรือจับดีไม่ใช่จับผิด คือไปถึงไหนแล้วไปเจอใครก็ตาม แทนที่จะไปจับว่าคนคนนั้นมีข้อบกพร่องอะไรมั้งอย่าไปจับอยู่เลย ไปดูซิว่าเขามีข้อดีอะไรมั้ง อ้าว คนที่จะสนทนาธรรมได้นี่ มันจะนอกจากมีนิสัยจับถูกแล้ว มันยังจะต้อง มีความ ไม่จองหองพองขนด้วยไม่มีความยะโสโอหัง นะเราเรียนกันมาแล้วในมงคลต้นๆคาระโวจะ มีความเคารพ นิวาโตจะนิวาโตนิวาตะนิแปลว่าเอาออกวาตะแปลว่าลมเอาลมออกจากตัวคือไม่ใช่คนยะโสโอหังไม่ใช่เบ่งพองลม คือเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นเอง จะต้องมีถ้าไม่มีไปถึงไหนก็ อาจเดินยืดเข้าไปใครในโลกนี้สู้กูไม่ได้สักคนนึง ไม่มีใครเขาสนทนาด้วยหรอกนะมีเขาจะเอาตะโพดไล่ออกมา เอา จะต้องเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายด้วย สนทนาธรรม ถ้าเราเป็นคนหัวดื้อหัวรั้น เขาก็เบื่อที่จะสนทนากับเราเหมือนกันแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า เรานี่อ่อนปวกเปียกไม่ใช่ ไอ้คำว่าคนว่าง่ายสอนง่ายเนี่ย ว่าง่ายสอนง่ายในแง่ที่ว่า เป็นคนยอมรับเหตุรับผล ไม่ใช่ดันทุรัง คนว่าง่ายสอนง่ายนะ ที่นี้ พอมีอย่างนี้แล้วพอไหมก็ยังไม่พอ ต้องมีขันติด้วยนะมีความอดทนด้วย ซึ่งเราเรียนกันมาแล้วในมงคลต้นๆถ้าไม่มีขันติ ถูกเตือนกันซึ่งหน้านี่บางที มันบางครั้งมันทนไม่ได้เหมือนกันทำเป็นเล่นไปนะ แหมคุณพี่ ถ้าเห็นข้อบกพร่องอะไรของผมแล้วด้วยช่วยกรุณาชี้ช่องให้เถอะ แน่นะ ไม่โกรธนะไม่โกรธ ไม่โกรธจริงๆนะจริงโธ่ ถ้าเห็นแล้วกรุณาบอกเลยเถอะ อ่ะงั้นจะบอก พอบอกเข้ามาทีก็นอแดง บอกว่าไงคุณ อะไรก็ดีหรอกแต่มารยาทในการกินอาหารนี่เลวมากกินจับจับเหมือนกับหมูโอ้โกรธขึ้นมาเนี่ย พอเราหน้าแดงมาอ้าวก็เมื่อกี้ว่าไม่โกรธเนี่ยล่ะ นี่ยกตัวอย่างนะ ไม่โกรธจริงๆนะจริงโธ่ ถ้าเห็นแล้วกรุณาบอกเลยเถอะ อ่ะงั้นจะบอก พอบอกเข้ามาทีก็นอแดง บอกว่าไงคุณ อะไรก็ดีหรอกแต่มารยาทในการกินอาหารนี่เลวมากกินจับจับเหมือนกับหมูโอ้โกรธขึ้นมาเนี่ย พอเราหน้าแดงมาอ้าวก็เมื่อกี้ว่าไม่โกรธเนี่ยล่ะ นี่ยกตัวอย่างนะ ถ้าไม่มีขันติแล้วก็อย่าไปสนทนาธรรมกับใคร เราจะต้องเป็นคนใจเปิด อาตมาเอง เมื่อสมัยแรกๆเข้าวัดฟังธรรม ไปสนทนาธรรมกัน ไปเจอกับพวกที่เขาฝึกตัวมามากแล้วนะ เขายินดีที่เราให้เราวิจารณ์ แล้ว เราเห็นเขาเขาทำได้งั้นเราก็ยินดีเขาวิจารณ์พอเขาวิจารณ์เราตรงๆแหมหน้ามันแดงขึ้นมาเชียวนะทำเป็นเล่นไปไปฝึกขันติให้ดี ไปฝึกขันติให้ดี ถ้าขันติยังไม่ดีอย่าเที่ยวไปสนทนาธรรมกับใคร มันเคยมีเรื่องเล่าว่า ระดับพระผู้ใหญ่เลยนะองค์หนึ่งเป็นสมเด็จ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ60 ปีที่แล้ว 50-60 ปีที่แล้วเกิดขึ้นที่วัดมหาธาตุ ข้างสนามหลวงนั่นแหละ ก็มีท่านเจ้าคุณเป็นสมเด็จมั้ง วัดนั้นน่ะ เทศกับพระ เป็นพระนักเทศธรรมดา ไม่ได้มีสมณศักดิ์อะไร แต่ว่ามันก็เป็นการเทศที่รุนแรงกันอยู่เทศในสมัยโน้น อาตมาอยากจะวิจารณ์ว่ามันเป็นการเทศที่ไม่ใช่สนทนาธรรม มันเป็นเทศชนิดที่ อวดเก่งกันมากกว่าแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามลองฟังดูมีเรื่องเล่าว่าอย่างนี้ พระสองรูปนี้พระสมเด็จกับพระธรรมดาเนี่ยเทศกันไปเทศกันมาองค์หนึ่งก็พระธรรมดาก็ตั้งปัญหาขึ้นมาเชียว พระคุณเจ้า ท่านเจ้าคุณ ไอ้ตัวโทสะนี่มันเป็นยังไง หน้าตามเป็นไงเนี่ยตัวโทสะนี่ ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ท่านก็พูดดี ไอ้ตัวโทสะไอ้โทสะนี่มีกิเลสมันอยู่ในใจ มันเห็นตัวไม่ได้หรอก มันอยู่ในใจมันต้องคอยตามสังเกตเอากิริยาอาการมาไอ้ความรู้สึกที่ผุดขึ้นมา องค์นี้เอาเลย บวชจนทั้งเป็นสมเด็จกินข้าวชาวบ้านเข้ามาเยอะแยะแค่ไอ้ตัวโทสะไม่เคยเห็นอย่างนี้ไปเอาพัดยศคืนไปกลับไปลงจากธรรมะเดี๋ยวนี้ สมเด็จท่านตกหลุมพรางท่านโกรธ ท่านก็เลยคว้าตาลปัตรเดินปั้งปั้งปั้งลงจากธรรมะไปสิ พระองค์นี้ก็เอาเลย ญาติโยมทั้งหลาย เห็นแล้วยังตัวโทสะเป็นยังไง <laughs> นั่นไงหน้าแดงๆ <laughs> ปากสั่นๆเดินลงไปแล้วนั่นนั่นนั่น แหม <laughs> อย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน แต่นั่นแหละ มีคนบางประเภทพอสนทนาธรรมแล้วก็ออกอย่างนี้มีอยู่ ความจริงไม่อยากจะเรียกว่าสนทนาธรรมแล้วแหละ แต่ว่าเนี่ยมันมีอย่างนี้ก็ระวังตัวด้วยแล้วก็แล้วกันนะ เวลาสนทนาธรรมกันเนี่ยนะ ไหนจะต้องระวังวาจาของเราว่าต้องมีวาจาสุภาษิต เวลาฟังเขาไหนจะต้อง พยายาม ควบคุมใจ ให้พอใจในธรรมะ ควบคุมใจให้ฟังธรรม แล้วก็ถ้าไอ้ธรรมะข้อไหนมันสะกิดโดนกิเลสในตัวเราเข้าก็อย่ามันพลุ่งพล่านออกมานะ ยิ่งกว่านั้นพอถึงเวลาสนทนาธรรมกันแล้ว อ้าวมันยาก เราจะต้องวางตัวเป็นคนที่พยายามจะจับความดีจับความถูกของคนอื่น จะต้องเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน จะต้องเป็นคนที่ว่าง่ายสอนง่ายจะต้องเป็นคนที่มีขันติเหล่านี้ เพราะฉะนั้นการสนทนาธรรม พระพุทธเจ้าจึงได้เอามาไว้ถึงมงคลที่30เป็นบันไดขั้นที่30ในพุทธศาสนานะ ไม่ใช่บันไดขั้นต้น เพราะฉะนั้นตามชมรมพุทธต่างๆมหาวิทยาลัยต่างๆสถาบันต่างๆ ฝากไว้ซะตั้งแต่ตรงนี้เลยว่า ถ้าจะจัดให้มีการสนทนาธรรมกันแล้วก็ ขอให้คิดให้ดีๆมันไม่ง่าย มันไม่ง่ายขนาดพระต่อพระก็ยังเมื่อกี้อย่างที่ว่านะ เดินลงธรรมาสน์ไปดื้อๆเลยมันไม่ง่าย อย่าเที่ยวจัดสุ่มสี่สุ่มห้าไปเดี๋ยวจะกลายเป็นสนทนาอธรรมไปนะ ทีนี้ ก็มาถึงหัวข้อที่6ข้อควรปฏิบัติในการสนทนาธรรม ข้อควรปฏิบัติในการสนทนาธรรม ในการสนทนาธรรมเนี่ยอย่างที่บอกเอาไว้ว่า มันไม่ง่าย นะ พูดให้เขาฟังก็เหมือนอย่างกระต่อยลม ไม่เจ็บ ฟังเขาพูดก็ฝืนใจหน่อย ฝืนใจให้เราเนี่ยเกิดความอยากฟังธรรม แล้วฝืนใจเมื่อคำเทศคำสอนนั้นมาสะกิด กิเลสเราในใจเราเข้า แต่พอถึงเวลาสนทนาธรรมยิ่งหนัก เขาพูดมาเราก็พูดไปพูดไปพูดมาบางทีเขาแขวะเขาให้แล้ว หรือไม่งั้นเขาก็ยุแกล้งยั่วดูซิว่าเรามีความอดทนแค่ไหน ทำไมเขาถึงแกล้งยั่วบางทีมันก็จำเป็น เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยมีความอดทนแค่ไหน เวลาเขาจะเตือนเราไอ้ที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ย ไอ้ข้อหนักๆนี่ เดี๋ยวเกรงว่าเราจะรับไม่ได้เขาก็จะแย่จากง่ายไปหายากก่อน แย่แค่นี้ทนได้เอาเขาก็พูดขนาดนี้เดี๋ยวเขาแย่ให้ลึกกว่านี้แล้วค่อยๆพูด ค่อยๆเตือนเพราะไม่งั้นก็อย่างที่ว่าละแม้คุณกินข้าวเนี่ยจับจับจับอย่างกับหมูนี่ แค่นี้เราก็ทนไม่ได้แล้ว บางคนก็ทนไม่ได้ บางคน สนทนาธรรมกันนี่แหละแหมพี่ช่วยบอกทีเถอะผมมีข้อบกพร่องตรงไหน มี นั่งฟังเทศ นั่งฟังเทศนั่งยุกยุกยิกยิกไม่ให้ความเคารพธรรมอันนี้ใช้ไม่ได้ เอาอย่างนี้เราพอทนได้แต่ว่า นั่งฟังเทศ แต่น้อยเนี่ยใจก็เป็นนึกถึงเรื่องบ้านเรื่องอะไรนี่ไม่ให้ความเคารพพระพุทธเจ้าใช้ไม่ได้ เลวมากเอ๊ะชักทนไม่ได้แล้ว เราชักทนไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องระวังทั้งนั้นเลย